สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่จะมาสอนรับสกินปืนไม่ใช่ Evo นะครับแต่เป็นปืนอัพเวลได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีปืน UMP อัปเวลนะครับผมก็เต็มตัวนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของปืน เอ ยู จี ด้วยนะครับเป็นปืนถาวรทั้งหมดนะครับผม ตก ห้า กระบอกเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะครับถ้าเกิดอยากรู้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาทั้งหมดมี ห้า กระบอกครับที่จะรับฟรีนะครับผมก็ต้องดูนะว่ารับยังไงครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับก่อนอื่นเรามาดูนะครับปืนกระบอกแรกที่รับฟรีรับประกันว่าการันตีเลยว่ารับฟรีแน่นอนนะครับผมก็คือทางด้านของ Booyah นะครับผม UMP Booyah นั่นเองนะครับเป็นทั้งหมดสี่เวลนะครับซึ่งจะใช้โทเค็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผมแต่ขอบอกเลยเป็นปืนอัพเวลนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีนะครับทางด้านของ UMP บวก damage และบวก reload นะครับผมแม่นยำลดลงหนึ่งนะครับผมก็ไม่มี UMP จริงๆนะสำหรับคนที่ไม่มี skin นะครับผมเต็มตัวเลยนะครับผมปืนฟรีๆอย่างนี้ห้ามพลาดนะครับผมเดี๋ยวจะสอนรับเลยนะครับผมสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรคนที่ไม่รู้ก็ดูได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็ปืนกระบอกนี้ถามว่าดีไหมก็ดีนะพี่ก็เคยเล่นนะก็โอเคเลยนะครับผมมีเอฟเฟกต์แถบชื่อสังหารอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเป็นปืนอัพเวลนะครับผมก็รับถาวรฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าพูดถึงนะครับผมนี่เลยก็คือ Road to BOOYAH Day นะครับผมถึง part ที่ สามแล้ววันที่แปดนะครับกิจกรรมเริ่มวันที่แปดนะครับผมสำหรับคนที่ดูนะครับฟังดีๆนะครับผม แลกปืนได้ณวันนั้นเลยนะครับผมอ่าย้ำนะครับแลกปืนได้ณวันที่แปดเลยนะครับผมอ่าส่วนนี้ครับแลกให้หมดเลยนะครับวันนี้สามารถแลกได้แล้วตั้งแต่วันที่หกกับเจ็ดขึ้นไปนะครับสิ้นสุดวันที่แปดก็คือไม่สามารถแลกได้แล้วนะโอเคและยังมีทางด้านของกล่องล้วงศพนะครับมาวันที่ สามนะครับผมเอ้ยสิบสามสิพูดผิดนะครับมูนี่นี่นี่บ้านะบ้าพลังล็อกอินซ่าบ้าพลังนะครับผมกล่องดวงใจฟรีเป็นกล่อง BOOYAH Day นะครับผมเดือนนี้เป็นกิจกรรมของ BOOYAH Day เต็มๆเลยนะครับผมโอเคไหมแล้วก็มีทางหน้าของกระทะนะครับผมกระทะตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกระทะ BOOYAH Day เหมือนกันนี่เป้าหมายของฉันเราคือที่หนึ่งก็คือชนะห้าครั้งนะครับเริ่มวันที่สิบสามเหมือนกันนะครับผมสิบสามมีไอเทมสองอย่างที่จะต้องเล่นนะครับผมมีกระทะกับกล่องดวงใจนะครับผมสำหรับสายฟรีห้ามพลาดเลยนะครับผมบอกเลยชนะห้าเกมนะครับผมรวดเดียวเลยนะครับผมอ่ามาถึงนี่แล้วนะครับผมก็คือ ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมทางด้านของโทเค็นใหม่นะครับเริ่มวันที่แปดนะครับผมอ่าพูดถึงวันที่แปดกันนะวันที่แปดน้องๆเปิดขึ้นมานะครับผมล็อกอินปุ๊บก็คือเปิดเช้ามาตื่นมาหรือว่างหรือไม่ว่างก็ได้ครับขอเล่นเกมวันละชั่วโมงพอนะครับผมล็อกอินนะครับผมลงเล่นสามสิบนาทีลงเล่นหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็จะได้ทั้งหมดนี่เลยอ่าสามอันนะครับเป็นเหรียญโทเค็น Booyah นั่นเองนะครับผมย้ำนะครับเป็นเหรียญโทเค็น Booyah นะครับผมซึ่งจะเอาไปแลกหน้าของ skin ปืน เอาพี่ครับผมแล้วมันต้องแลกยังไงอะไรยังไงโอเคอธิบายรวดเดียวเลยนะครับกิจกรรมเริ่มวันที่แปดนะครับผมวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็ปรืนนี้นะครับผมก็ย้ำนะฝากแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยขอคนละแชร์ลงกลุ่ม Free Fire ได้ไหมครับผมขอคนละแชร์นะโอเคเหรียญ BOOYAH Day นะครับผมก็คือเก็บไปนะครับผมยาวตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่เลยนะครับผมก็คือเหมือนอาทิตย์เดียวอ่ะแต่คือได้ปืนถาวรแน่นอนนะครับผมอ่ะเป็นปืนกระบอกเดียวกับที่พี่ให้ดูนะครับซึ่งพี่อัพไปแล้วนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะนี่เลยนี่สำหรับคนที่ไม่มี UMP นะเตรียมตัวเลยรับกระบอกนี้ไปเลยถาวรนะครับผมยังมีทางด้านของ เอ ยู จี อีกมีทางเรื่องของปืน Booyah สองปีที่แล้วอีกนะครับผมก็เตรียมตัวนะอ่ะคร่าวๆนะครับผมก็นี่เป็นปืนกระบอกนี้บวก damage นะครับเมื่อเวลสี่บวก damage กับความเร็ว reload ใส่ mag เร็วก็คือเป็นปืนชาร์จก็ได้ยิงไกลก็ได้นะครับผมกับ UMP นะสำหรับคนที่ชอบนะพี่ก็ชอบนะปืน UMP นะครับผมมันเป็นระยะกลางนะก็ดีเลยนะครับผมระยะกลางจะดีมากเลย snap ยิง snap ยิงอ้อโหสุดยอดมามาดูกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่เมื่อเราได้โทเค็นนะครับวันที่แปดนับไปเลยครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งวันแรกที่ได้โทเค็นสามอันสำหรับคนที่ไม่มีปืน UMP ถาวรนะไม่ต้องไปสุ่มนะครับผมให้มาแลกทางด้านของของอะไรของปืน UMP เลยครับสามโทเค็นตรงนี้นะครับผมนี่เลยแล้ววันต่อไปนะครับผมให้นำโทเค็นทั้งหมดสามอันวันละสามอันใช่ไหมนำมาแลกทางด้านของไฟต้นกำเนิด UMP สี่สิบห้า เหรอเออก็คือแลกโทเค็นหัวกะโหลกเนี้ยเพื่อไปอัพปืนนะครับผมอ่าย้ำนะสำหรับคนอยากได้ปืนการันตีเลยว่าได้ปืนถาวรแน่นอนก็คือแลก UMP วันแรกวันที่แปดแลก UMP กระบอกนี้วันต่อไปให้แลกทางด้านของโทเค็นเอาโทเค็นตัวนี้ไปแลกทางด้านของอ่าโทเค็นหัวกะโหลกนะครับผมย้ำนะครับผมแล้วก็เอาไปอัพเวลนะครับอัพไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลสี่นะครับมันทันเลยนะครับผมเพราะว่าหนึ่งโทเค็นได้สิบ สามโทเค็นได้สามสิบนะครับผมมันก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าอ่าและสำหรับคนที่มีปืนกระบอกนี้แล้วทำไงต่อพี่นำโทเค็นทั้งหมดนะครับผมไปแลกทางหน้าของกล่องปืนข้างบนนะครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูว่ามีกระบอกอะไรมั่งเป็นปืน เอ ยู จี Booyah นะครับผมเป็นกระบอกที่สองแต่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยแต่ขั้นแรกเลยนะครับผมสำหรับคนที่เล่นนะวันที่แปดนะวันที่แปด login เล่นหนึ่งชั่วโมงได้สามโทเค็นแนะนำให้แลกปืนก่อนเลยนะครับผมแลกปืนก่อนเลยแลกปืนทางด้านของ UMP เนี่ยแลกก่อนเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมก็สำหรับกล่องปืนสำหรับคนที่มี UMP สีม่วงไปแล้วนะครับผมก็จะนำไปแลกอะไรเอ่ยเดี๋ยวพี่กดให้ดูแป๊บนึงนะแลกทางด้านของกล่องปืน BOOYAH Day นั่นเองซึ่งกล่อง BOOYAH Day นะบางคนบอกโอ้ยพี่ปืนกล่องกล่อง BOOYAH Day มีกระบอกเดียวมันไม่ได้มีกระบอกเดียวนะครับมันมีสองกล่องมีกล่อง BOOYAH Day ปีที่แล้วกับปีกายนะครับผมซึ่งนี่เลยนะครับผมจะบวกความแม่นยำนะครับเป็นปืนยิงยุงหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็ เอ็ม โฟร์ นะไม่ใช่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง หรือเปล่านั้นเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะอ่ะมี UMP ด้วยนะครับผมเป็นกระบอกที่สองนะครับผมอ่าแล้วก็นี่กอซ่าก็มีนะครับผมกอซ่าบูย่านะครับผมแล้วก็ เอ็ม หนึ่งสี่ นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ห้ากระบอกทั้งหมดมีหกกระบอกนะเจ็ดกระบอกได้ซ้ำนะครับผมมีทางด้านของ เอ ยู จี Booyah ด้วยนะครับสำหรับคนที่ รู้นะครับผมว่ามันสามารถแลกได้นะก็คือดองไว้เหมือนพี่อ่ะอ่ะย้ำอีกทีนะครับผมก็คือวันที่แปดนะครับผมแลกได้สามเหรียญนำมาแลก UMP ช่องที่สามก่อนนะครับผมวันที่เก้านำสามเหรียญมาแลกทางด้านของโทเค็นหัวกะโหลกนะครับผมย้ำนะครับ แล้วก็นำก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยสำหรับคนที่อยากอัพ UMP ให้สูงสุดครับแต่คนที่มี UMP แล้วก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับไปเอาอย่างอื่นก็ได้นะครับผมเป็นกล่องสุ่ม BOOYAH Day มันมีปืนหลายกระบอกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยกิจกรรมดีๆอย่างนี้ห้ามพลาดนะครับผม อ่ามาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้กระเป๋าใหม่นะครับตะลุยโหมด สี่ วี สี่ แผนที่ใหม่แผนที่ใหม่คืออะไรก็คือโหมดอะไรมันยังไม่มานะครับก็คือแดนชำระบาปนั่นเองและปืนกระบอกที่เจ็ดนะครับผมก็เมื่อกี้มีห้ากระบอกนับมาแล้วใช่ไหมน่าจะเจ็ดหรือหกพี่ก็ลืมไปแล้วก็จะเป็นรับปืนถาวรเลยนะครับผมก็คือกระบอกนี้เลยนะครับผมบวก damage หนึ่ง magazine ลดลงใส่แม็กสามได้บวกเจาะเกราะด้วยนะครับเป็นทางด้านของ เอ ยู จี อาร์ นะครับผมหรือ โมโคนั่นเองนะครับผมซึ่งผ่านกิจกรรมมาแทนที่จะแจกดันมาแจกซีซั่นนี้โอ้โห สุดๆอ่ะเออขายอย่างเดียวอ่ะเอาจริงที่จริงเขาแจกนะเซิร์ฟนอกเขาแจกนะครับผมกับปืนกระบอกนี้นะ เออก็คือเป็นกิจกรรมนะคือไม่แจกจะขายจะขายลูกเดียว <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นการ login ทั้งหมดห้าวันครับ login วันที่สิบเอ็ดนะครับผมยาวจนถึงยี่สิบสี่เลยนะครับระยะเวลาก็คือแค่ห้าวันก็ได้แล้ว เอ ยู จี อาร์ นะครับผมหรือ อาร์ นั่นเอง อาร์ อะ อาร์ อะ you เนาะโอเคบวก damage หนึ่งหรือบวกเจาะเกราะด้วยยิ่งดีนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับบอกเลยงานนี้ห้ามพลาดนะครับได้โทเค็นวันที่แปด สามอันนี้นะครับให้แลกปืนก่อนเลยกระบอกนี้นะครับผมและวันที่เก้าได้สามอันก็มาแลกทางด้านของทางด้านของโทเค็นอัพปืนนะครับช่องล่างสุดนะวันละสามสิบโทเค็นนะครับสิ้นสุดกิจกรรมก็อัพเวลสี่พอดีนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่อยากรู้รายละเอียดกับกิจกรรม Booyah นะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้หรือ หลังจากนี้นะครับผมพี่ก็ทำกิจกรรมไว้แล้วนะกิจกรรมสายฟรี BOOYAH Day นะครับผมทำไว้หมดเลยว่ามีอะไรมั่งมายังไงมายังไงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยณตอนนี้นะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มี UMP กระบอกนี้นะได้ถาวรฟรีๆเลยนะครับผมก็อย่าลืมทำตามที่บอกกันฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับฝากแชร์ลงกลุ่ม Free Fire ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม